Let me introduce myself. My name is Naim Mushami. I'm in, uh, I am grade ten, ten student from Smart English Program. Today I'm going to give a speech about marijuana. We all know that marijuana possesses substances that can heal diseases because it has T H C substances. It can heal nausea. C B D substances, it can cure epilepsy, sorry, epilepsy in children. Moreover, marijuana can treat Parkinson's disease. But if you use as a medicine to treat a disease, T H C must be below two percent. The students, the teacher, and the ordinary person, they can produce it. Only doctor who can treat the patient. Because it is doctor's duty and it's not our duty to plant the produce of our, sorry, ourselves. Because marijuana is a drug, if it goes into the hands of people who are not doctors. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของกัญชาให้กับน้องๆได้รู้ ก็คือในเรื่องของกัญชาเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบก็คือมีมาตรการปลดล็อกในเรื่องของกัญชาเสรีทำให้เราเข้าถึงในเรื่องของของกัญชาเนี่ยได้ง่ายขึ้น ซึ่งกัญชาเนี่ยก็คือมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอย่างที่ทุกคนทราบ ซึ่งข้อดีของกัญชาเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของอ่าการในเรื่องของทางการแพทย์ แต่ถ้าถามว่าหมอจะใช้ในเรื่องของกัญชาในการรักษาเป็นตัวเลือกแรกหรือเปล่า ก็คือไม่ครับ ก็คือหมอจะแนะนำในเรื่องของวิธีการอื่นก่อนในการรักษา แต่ถ้าคือว่าสุดๆแล้วว่าแบบรักษาในวิธีการอื่นแล้วไม่หายเนี่ย หมอถึงจะแนะนำในการใช้กัญชาเนี่ยเป็นตัวเลือกสุดท้ายในการรักษา ซึ่งในข้อเสียของกัญชาเนี่ยก็คือถ้าเราใช้ในทางที่ผิดเสพติด หรือไม่ก็อาจจะเป็นการรักษาในทางที่ผิดเนี่ยก็คือจะส่งผลต่อร่างกายเรา แล้วก็ส่งผลต่อคนรอบข้างเราอีกด้วย อีกทั้งยังเป็นการที่ผิดหลักต่อศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนกับเรา ซึ่งในบทบัญญัติของศาสนาเนี่ยอัลลอฮ์ได้ได้บอกประมาณว่าการเสพติดในสิ่งที่มึนเมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ฮารอม เป็นสิ่งที่ผิดแล้วก็เป็นบาปใหญ่ ใช่ แล้วก็แต่ว่าการที่เราใช้ในทางที่ถูกต้องเนี่ยใช้ในทางการรักษาประมาณนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงอนุมัติแก่เราสามารถที่จะทำได้ ขอบคุณครับ
ก็อย่างที่อาแบคนเมื่อกี้ได้พูดไปนะครับว่า
เห็น
ผมนายามินฮะยีดอชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับแปดศาสนาชั้นแปดทับยี่สิบหกครับ
เฮ้ยแปดทับยี่สิบหก
อย่างที่อาเบคนเมื่อกี้ได้พูดไปนะครับว่า
ดูนานเลย
ในศาสนาอิสลามเองก็ได้มีการตักเตือนได้มีการห้าม
แปดยี่สิบหก ยังมีแปดยี่สิบหกหรอ
เกี่ยวกับสารเสพติดนะครับ ก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงได้ตรัส
เดี๋ยวจะส่งวิดีโอให้นะ
ไว้ในอัลกุรอานว่า
ใช้ได้เนี่ย
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม
สารดอกมันคือตัวตนเธอ
ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูอินนะมัลคัมรุวัลมัยซิรุวัลอันศาบุวัลอัซลามริจซุมมินอามัลิชชัยฏอนิฟัจตะนิบูฮุละอัลละกุมตุฟลิฮูน อัลลอฮุอักบัร โดยมีความหมายว่ายาอัยยูฮัลลซีนอามานูโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอินนะมัลคัมรุวัลมัยซิรแท้จริงสุราและการพนันวัลอันซอบวัลอัซลาม การเชือดสัตว์บูชายัญและการ วัลอันซอบวัลอัซลาม
นานเลย
การเชือดสัตว์และบูชายัญ และการที่ และการที่เรานั้น
ไม่เห็น
เกี่ยวกับการทำนาย เป็นสิ่งที่การกระทำของชัยฏอนซึ่ง การกระทำของชัยฏอนนั้นจะทำให้เราหลงผิด ริจซุมินอามัลิชัยฏอนฟัจตานิบู พวกเจ้าจงจงห่างไกลจากสิ่งนั้นเถิด ละอัลละกุมตุฟลิฮูน เพื่อที่พวกเจ้านั้นจะได้รับความสำเร็จ
แค่นี้กูก็ปลื้มเธอแล้ว เธอได้แค่นี้กูก็ปลื้มเธอแล้ว
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง คือพวกเราในฐานะ
เวทีแรก
เอ่อเป็นมุสลิมมุสลิมะ
ใช่ไหม
ก็ ควรห่างไกลจากสิ่งนั้นครับ
อ๋อ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผม นายอิกลินหะอีเด ศาสนาชั้นแปดทับยี่สิบหก
เสียงชัด
ม หกทับแปดครับ ศาสนาอิสลามได้
เสียงใหญ่ตาแดงทำไม
มีการห้ามอย่างชัดเจน
ฮะ
เกี่ยวกับยาเสพติด อย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า กุลลุมุสกิรินฮารอม ทุกๆสิ่งที่ทำให้มึนเมานั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ซึ่งกัญชาและยาเสพติด ก็อยู่ในจำพวกเหล่านั้นครับ ณ ตอนนี้ ณ วันนี้ เราเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นในวันนี้ ที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำในวันข้างหน้า ถ้าหากในวันนี้ เรายังไม่ตระหนัก ยังไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องยาเสพติด ไม่แน่ ในอนาคตข้างหน้า เราอาจจะได้เห็นผู้นำ ที่ติดยาเสพติด ขึ้นมาเป็นผู้นำ
อ่า
ลืมบทลืมบท อ่า อ่า แล้วเราจะเอาเหรอครับ ผู้นำอย่างนั้น ผู้นำที่ สูบยาบ้าสูบกัญชา ผู้นำที่ชวนคนในหมู่บ้านมามั่วสุมด้วยกัน เราต้องการเหรอครับ ไม่ต้องการ
โอเค
เพราะฉะนั้น เราในฐานะที่เป็นมุสลิมมุสลิมะห์ เราเมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ดี หากเรามีความสามารถที่จะห้ามได้
วิดีโอยาวๆ
ให้เราห้ามครับ
ส่งไม่ได้
สามารถตักเตือนได้ให้เราตักเตือนครับ อิสลามอัดดีนุนนะซีฮะ อิสลามคือศาสนาแห่งการตักเตือน สุดท้ายนี้ สำหรับ ผู้ที่อยู่ในแนวทางขอให้อยู่ในแนวทางยึดมั่นและอย่า เข้าใกล้กับยาเสพติดและสำหรับ ผู้ที่หลงทางหลงผิด
Nama apa? Tak ingat nama.
ขอให้เราเตาบัต
Dia nak mari. มันเป็นกิจกรรมครู
สำนึกผิดกับตัวกับใจอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆครับ
ต่อที่นี่เดี๋ยว
อินชาอัลลอฮ์ครับ อินนัลลอฮะกอฟูรุรรอฮีม แท้จริงแล้วพระองค์อัลลอฮ์คือผู้ทรงอภัยโทษ ผู้ทรงเมตตาเสมอ คนดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำความผิดครับ แต่คนดี คือคนที่สำนึกผิดและไม่กลับไปทำอีก
แล้วก็เอ่อพวกแบร์ก็อยากจะเอ่อแนะนำตัวเหมือนกันครับ <laughs> แบร์ชื่อนายอับดุลฮาฟิสอาแวชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับแปดครับ ศาสนาชั้นแปดทับยี่สิบหกครับ
อ่ะผมเหรอ
ไม้
ผมเอ่อนายนาอิมอุชมินะครับผม ชั้นมัธยมศึกษาสี่ทับสองชั้นศาสนาหกทับสองครับ
ครับ ผมนายลุกมาน ยีรี ชั้น มหกทับแปด ศาสนา แปดทับยี่สิบหกครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Husam Pak Rumi. Agama lapan tak puluh enam. Saman enam tak lapan.
จริง